เชิญเลยครับ
เรียนพิธีกรและ อาจารย์ที่เคารพ ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องรถแข่ง แข่งรถครับ การแข่งรถเป็น กีฬาประเภทหนึ่ง ที่ต้องใช้ คนที่มีความสามารถใน การขับขี่ รถยนต์ และ ต้องเป็นคนที่ มีความระมัดระวัง ไม่ทำตัวสะเพร่ามีความ ปลอดภัยตลอดเวลา การที่จะมาเป็น คนที่ แข่งรถได้เนี่ยต้องมี อิทธิพลมาจากการเป็นทหาร ซึ่งการเป็นทหารจะเสริมสร้าง ศักยภาพ ทางด้านร่างกายและความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ช่วยให้การขับรถลื่นไหลและ ปลอดภัย เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็สามารถพลิกแพลงและช่วยเหลือตัวเองได้ครับ การแข่งรถก็เหมือนการขับรถบนท้องถนน ซึ่งบนท้องถนนก็ไม่ได้มีสนามหรือยางรถ เราไว้ด้านข้าง ก็อาจเกิดอันตรายต่อ สัตว์ที่เดินผ่านไปผ่านมาบนถนนได้ เช่นหมา งู แมว เป็นต้น ดังนั้น การที่จะแข่งรถได้เนี่ย ต้องไป มีความสามารถทางด้านทหารมาก่อน แล้วก็ระมัดระวัง เรื่องบนท้องถนน เช่นการชนหมาเป็นต้นครับ ขอบคุณครับ